คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติได้มีการแสดงความคิดเห็นเรื่องนิรโทษกรรมการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองผ่านเฟซบุ๊กของนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ ดังนี้ เรื่องนิรโทษกรรมการแสดงความเห็นทางการเมือง ข้อตกลงของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เรื่องการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรม การแสดงความเห็นทางการเมือง คือกฎหมายอะไรกันแน่ ผมคิดเอาเองว่าการนิรโทษกรรมความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ผมคิดว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกลต้องระบุเป็นกฎหมายสำคัญของรัฐบาล เพราะถือเป็นข้อตกลงร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล ลองคิดตามผมมา เรื่องนี้เดิมพรรคก้าวไกลคิดที่จะเปลี่ยนความผิดนี้เป็นความผิดต่อส่วน ต่อพระมหากษัตริย์ ซึ่งยอมความได้ และให้สำนักราชเป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์ เรื่องนี้ผมเคยโต้แย้งว่ามิบังควร เพราะจะทำให้สถาบันเป็นคู่กรณีโดยตรงกับประชาชน หากนิรโทษกรรมความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ลองคิดต่อไปว่า พรรคก้าวไกลกำลังปะทะกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือเปล่า พรรคก้าวไกลกำลังใช้สถานะผู้แทนราษฎร นิรโทษกรรมความ ผิดต่อพระมหากษัตริย์หรือเปล่า เมื่อกฎหมายผ่านสภาแล้ว ก็เสนอให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยในกฎหมายนิรโทษกรรมนี้ที่มีต่อพระมหากษัตริย์ เรื่องแบบนี้มันบังควรหรือไม่ ผมว่าคนทั่วไปคงคิดได้ เปรียบเทียบว่าพระมหากษัตริย์ถูกฟ้องว่าหมิ่นประมาท แล้วถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุก นายกรัฐมนตรีจะใช้เสียงข้างมากของสภา นิรโทษกรรมความผิดที่ตัวเองถูกจำคุกหรือ สมาชิกรัฐสภาที่อ้างหลักประชาธิปไตยเกือบทุกครั้งที่มีการเปิดปากพูด ลองคิดดู นี่มันเป็นการเริ่มต้นของ ทรราชเสียงข้างมาก มิใช่ประชาธิปไตยหรอก อันนี้คือเป็นความเห็นของคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินะครับ ผ่าน เฟซบุ๊ก นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติครับ